ให้ฟ้าบันดาลให้เธอเป็นคู่ของพี่ฟ้าสร้างให้น้องพี่นี
เออสอจอไปไหนอะ
้รักมีเพียงชั่วหวานชื่น พี่แสนรักแสนห่วงและห่วงทุกคืน ขอให้รักรวยรื่นเหมือนรักพี่เถิดดวงใจ ด้วยเขาเป็นเพื่อน ร่วมคำสาบานของพี่ น้ำใจเขานั้นช่างดี สมที่จะครองน้องได้ อย่าได้คิด แล้วห่วงพี่นะดวงใจ จะขอเจอกันชาติใหม่ ชาตินี้พี่ต้อง ขอ ลา พี่มีกรรม ทำไว้แต่ปางก่อน จึงได้ ตามมาย้อนให้พี่จากการดา เธอทั้งสองเปรียบเหมือนดังดวงดารา ควรแล้วที่เกี่ยวกิ่งฟ้าอย่าโน้มลงมาให้มองไม่ ไปเถิด ทั้งคู่ ไปสู่ ประตูสวรรค์ น้ำสัง จะหลั่งลงพลัน ด้วยมือพี่ลังรถให้ ไปสู่เรือนหอ ที่สร้าง รอรับดวงใจ ชาตินี้ ต้องจำจากไกล สู่แดนแห่งรถ พระธรรม
น้ำตาใสๆไหลนองเต็มหน้าของหนอเนื้อเหนือมนุษย์
พระองค์ท่าน
แห่งรัตนชยาครับท่านผู้ชม
วันนี้กระหม่อมฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่พระองค์ท่านสละเวลามีค่า มาในงานแต่งของกระหม่อมฉัน ขอพระทัยมากนะพุทธเจ้าค่ะ ที่พระองค์ท่านมา
เจ้ามินเยิง พร้อมด้วยสุนันทินี ข้าพเจ้าต้องขอโทษเจ้าด้วย เนื่องด้วยการเดินทาง ที่จะมาร่วมอวยชัยให้พร ในการแต่งงานของเจ้าในครั้งนี้ล่าช้า
ไม่เป็นไรพระเจ้าค่ะ
เพราะเนื่องด้วย ภารกิจ ทางด้านภายในนครนั้น ก็มากโข
แค่พระองค์มา
วันนี้
กระหม่อมฉันก็ดีใจแล้วพระเจ้าค่ะ
ข้าพเจ้าคงสละเวลามาได้เพียงเท่านี้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ข้าพเจ้า อยากจะบอกความในใจ เด็กความรักในครั้งนี้ของเจ้าทั้งสอง อยู่ในสมุดเล่มนี้แล้ว
ขอพระทัยมากนะพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่าน
แต่ก่อนที่ข้าพเจ้าจะไป ได้โปรดเถิด จะอ่านสาร ขอให้สุนันทินีนั้นได้อยู่ด้วย
ได้พระเจ้าค่ะ กระหม่อมฉันจะทำตามพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
จำกฎเอาไว้ให้มัน อ่าน เมื่อสุนันทินีนั้นอยู่ด้วย รู้ แล้วก็ห้ามบอกใครล่ะ
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่านขอพระทัยนะพระเจ้าค่ะ ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ พระองค์ท่านเมตตากระหม่อมฉัน ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
พระองค์ดูแปลกๆนะเนี่ย
อะไรจะเกิดขึ้นในท้องเรื่องขุนทัพผัวเถื่อนครับท่านผู้ชม
สุนันทินี พระองค์ท่านมีจิตเมตตา เขียนบันทึกข้อความอวยพร มาให้เราทั้งคู่ พระองค์ท่าน คงจะรัก ฉันเปรียบเสมือนพี่น้อง เพราะพระองค์ท่านไม่เคย ที่จะเขียนบันทึกข้อความให้ใคร ฉันถือว่าฉันมีบุญสุนันทินีสิ่งหนึ่งสำคัญก่อนที่พี่จะเปิดอ่าน พระองค์ย้ำนักย้ำหนา ให้พี่เนี่ย เปิดตอนที่เจ้าอยู่ ทุกคนอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ
อ้าว
เดี๋ยวอยู่ได้ฟังคำอวยพรจากพระองค์ท่าน
อ๋อต้องอยู่ด้วยเหรอ
ได
อยู่ด้วยนะอย่า
้
อ๋ออยู่
ไปไหนนะ
เร็วๆนะโยมมีสวดบังสกุลหมูที่บ้าน
หมูต้องบังสกุล
เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวรอแป๊บสุนันทินีเดี๋ยวคอยดูนะคอย
ถึง สุนันทินีเมียรัก
หืม
ถึงสุนันทินีเมียรัก แม้จะเป็นเวลาอันสั้นสำหรับเราทั้งสอง ฉันอยากจะบอกให้เธอได้รู้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ฉันทำลงไป เพราะว่าฉันเป็นกษัตริย์ ตัดแล้ว ย่อมคืนคำไม่ได้ ใช่ว่าพี่ไม่รักเจ้าก็หาไม่ สุนันทินี ถือว่าชาตินี้ของเราทั้งสอง บุญพี่มันน้อยนะ ที่จะได้อยู่คู่ครองกับเจ้า ก็ขอให้เจ้า มีความสุข ส่วนบินเยิง เจ้าอ่านจดหมายฉบับนี้แล้ว จงปฏิบัติกฎตามเรา รู้ แล้วอย่าบอกใคร ให้แล้ว ห้ามถวายคืน ข้าพเจ้าชเวลอง ขอมอบ เรือนหอ แห่งนครอมรปุระ ให้กับเจ้าทั้งสอง ได้ใช้ชีวิตที่มีอยู่ สืบต่อไป และไม่มีคำสั่ง ห้ามขึ้นเฝ้า จากเราชเวลอง
จบเนื้อความในจดหมาย
ไม่เกี่ยวกับเราแล้วเราไปกันดีกว่ามั้ง
หัวใจของบินเยิงแทบแหลกสลายครับท่านผู้ชม
สุนันทินี
กลับเถอะ
อย่าเพิ่งไปไหนทั้งนั้น
ไปไม่ได้ไม่ให้ไป
ทุกสิ่งทุกอย่าง พี่จะไม่เชื่อเลย ถ้าไม่ได้ฟังคำจากปากเจ้าสุนันทินี ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่พระองค์เขาพูดมา เป็นความจริงหรือไม่ ตอบฉันมาสุนันทินี เป็นความจริงหรือไม่ ตอบฉันมา
สุนันทินี คือ ฉัน
นั่งลง
โยม ใส่ซองเมื่อไหร่ล่ะ
สุนันทินี พี่รักเจ้าดังแก้วตาดวงใจ สี่ห้องหัวใจของพี่มอบไปแต่เธอเพียงผู้เดียว พี่จะไม่เชื่อพระองค์ท่านโดยเด็ดขาด คำพูดของเจ้า มันคือสิ่งสำคัญสำหรับพี่ บอกมา มันจริงหรือไม่ สุนันทินี สุนันทินี ตอบมา
สุนันทินี พี่ช่วยอะไรไม่ได้นะ พี่ไป
จะไปไหน พอแกไม่เห็นเรื่องไงว่าฉันเสียใจอยู่ ตลกมากใช่ไหม ตอบมาสุนันทินี ตอบฉันมาเดี๋ยวนี้ ตอบมา
มันเป็นความจริง
สิ้นคำตอบสุดท้าย ใครว่าผู้ชายร้องไห้ไม่เป็นครับท่านผู้ชม เส้นทางรักเกิดทางชำรุดซะแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของมินเยิงพร้อมด้วยสุนันทินี
ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ
น้ำตาน้องอาบหน้า ฟังเจรจา ของเจ้า พี่นี่ทุกข์ สุดจะเดา
ฉันผิดไปแล้วพี่มินยา
ใหญ่ รักเรา เมื่อเลิก ไม่อยากจะเชื่อ ก็ต้องเชื่อ นี่เราไม่เหลือ อะไรแล้ว รักขาดวิน สิ้นแวว ไม่กล้า มีแนว เสนอ
รู้ห้ามบอกใครให้แล้วห้ามคืน
ต้องนั่ง สะทก
ฉันขอโทษ
อกสะเทือน ตกเป็นผัวเถื่อน ของเธอ
โลกเอ๋ย โลกมนุษย์ ตรงไหน ละยศ ติธรรม ตรงไหน บาปตรงไหนกรรม ตอกย้ำจนน้ำตา ถึงเป็น ผัวเถื่อนจะไม่ทิ้ง ชาติหน้า มีจริง ขอ เจ้า
หัวใจของทั้งสองแทบแหลกสลาย เส้นทางรักเกิดทางชำรุดกับท่านผู้ชม
กระหม่อมฉัน คงได้เป็นแค่เกือกทองที่รองพระบาทพระองค์ท่าน ไม่สามารถที่จะเคียงคู่กับองค์หญิงได้ ไปเถิดกระหม่อมฉันจะพาพระองค์ท่าน
รู้แล้วอย่าบอกใคร ให้แล้วห้ามนำคืน
โถ่เว้ย ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่กล่าวหม่อมฉันนั้นหวังเอาไว้ แต่คงเป็นไป ดังที่กล่าวหม่อมฉันคิดไม่ได้ณแผ่นดินนี้ไม่ใช่แผ่นดินของเรา แผ่นดินของเราคือนครอมรปุระ ไปกันเถิดพุทธเจ้าค่ะ กลับสู่แผ่นดินของเรา แต่กล้าวหม่อมฉันคงจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ นอกเสียจาก เกือกทองที่รองพระบาทขององค์หญิง
เขาขอให้คำมั่นสัญญากับผู้หญิงที่ชื่อว่าสุนันทินีครับท่านผู้ชม
กลับเถิดพระเจ้าค่ะ
เขาจะขอเป็นเกือกทองรองพระบาท ไม่สามารถที่จะย่างกายยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงที่ชื่อว่าสุนันทินี